สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ วันนี้ค่ะก็ได้มีโอกาสนะคะ มาร่วมงานสวดพระอภิธรรมนะคะ พี่หอยเชิญยิ้มนะคะหนึ่งในศิลปินตลกรุ่นพี่นะคะ ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการศิลปินตลกมาเนิ่นนานแล้วนะคะ บรรยากาศภาพในงานวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างตามมาชมเลยนะคะ มีศิลปินท่านใดมาร่วมงานกันบ้างตามมาเลยค่ะ
วันนี้เป็นบรรยากาศคืนสุดท้ายของการสวดพระอภิธรรมของพี่หอยเชิญยิ้มนะฮะ มีเพื่อนๆพี่น้องและเหล่าศิลปินตลกมากมายมาร่วมงานกันนะ พี่เอ๋เชิญยิ้มและพี่กิฟโคกคูณนะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วนะครับ คืนนี้ก็เป็นพิธีสวดพระอภิธรรมคืนที่5นะครับคืนสุดท้ายนะครับ วันนี้สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม นะครับนำโดยนายกโอบาเซเตอร์และหมู่มวลสมาชิกของสมาคมศิลปินตลกนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมาให้เกียรติกับครอบครัวของคุณหอยเชิญยิ้มนะครับ จุดธูปเทียนหน้าหีบศพผู้วายชนครับ
สการเรนะพุทธังปูเชมา
ภะ โนเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ ตถาคตโมโรปะขันโธยังกินจิ สังฆโมสังฆ หิเตนะสังฆหิตัง
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันก็ได้ ครับเชิญเลยครับเดี๋ยวรอแป๊บนะรอแป๊บนะ รอแป๊บรอแป๊บ หมู่มวลสมาชิกพี่เต่าอยู่ไหนพี่เต่า พี่เต่าครับ พี่เลบอกพี่ไม่ค่อยไปงานใครพี่ เต่ามันเมา โอ้เชิญพี่เต่าพี่เต่ามาพี่เต่ามาพี่เต่ามาตรงนี้ แอบอีกแล้ว มาตรงนี้ อยู่ใกล้พี่เล
พิงอิเล็กโทนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ครบไหมดูนะ แซกมาด้วยแซกมา หลุดไหมหลุดไหมถ้าหลุดฝั่งนู้นนะ
ค่ะและนี่คือภาพบรรยากาศในงานทั้งหมดนะคะที่ต้นน้ำเชิญยิ้มพาผู้ชมมาชมกันนะคะสำหรับคลิปหน้าต้นน้ำเชิญยิ้มจะพาผู้ชมพากินพาเที่ยวพาชมพาเทินพาเพลินเมาท์มอยกับใครที่ไหนยังไงก็ติดตามช่องของเรานะคะ ต้นน้ำเชิญยิ้มทั้งช่องสีฟ้า ทั้งช่องสีฟ้าสีแดงสีดำต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะขอบคุณค่ะ